วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสารสกัดขมิ้นชันหรือเคอร์คูมินนะครับ สารเอ่อขมิ้นชันเนี่ยเป็นสารที่ประเทศไทยเราเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรามาแล้วนะครับในในขมิ้นชันเนี่ยมีสารสำคัญที่เขาเรียกว่าสารกลุ่มเคอร์คูมินอยด์นะครับไอสารเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้นะครับมันเป็นสารที่ดีนะครับมีงานวิจัยมากกว่า สามถึงสี่ พันเรื่องนะครับที่พูดถึงประโยชน์ของสารเคอร์คูมินว่าใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับ anti-cancer ต้านเซลล์มะเร็งนะครับแล้วก็พวกต่อต้านเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคบางตัวนะครับแล้วก็มีประโยชน์แล้วเป็นสาร antioxidant ที่ดีด้วยนะครับสารเคอร์คูมินแต่ในแง่ของความเป็นจริงเมื่อเราทดลองในในหลอดทดลองงานวิจัยออกมาเนี่ยจะดีมาก แต่เมื่อเรามานำมาใช้จริงกับผู้ป่วยนะครับสารเคอร์คูมินเนี่ยไม่เกิดผลเลยหรือเกิดผลที่น้อยมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าเคอร์คูมินเนี่ยมีจุดด้อยอยู่สองประการ ข้อที่หนึ่งคือตัวสารเคอร์คูมินเนี่ยมันไม่ละลายน้ำนี่นะครับคือสารเคอร์คูมินที่เรามาเอ่อมันละลายน้ำหลังจากเราทิ้งเอาไว้ค้างคืนนะครับมันก็จะตกเอ่อตกตะกอนลงมาแล้วก็ข้างบนก็น้ำใสเหมือนเดิมการละลายของน้ำตัวนี้นะครับได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจึงไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำมันก็ไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นี่คือข้อด้อยของข้อที่หนึ่งข้อด้อยข้อที่สองของสารเคอร์คูมินก็คือว่าเขาเรียกว่าความคงตัวความคงตัวมันต่ำมากโดยเฉพาะในสภาวะด่าง ในสภาวะด่างก็คือว่าพอเรากินไอ้เคอร์คูมินหรือสารขมิ้นชันเข้าไป ตกไปที่กระเพาะซึ่งมีความเป็นกรดสูงมันไม่สามารถดูดซึมเข้าไปได้จากนั้นนะครับผ่านไปถึงลำไส้เล็กพอลำไส้เล็กมีน้ำดีหลั่งลงมาซึ่งน้ำดีมีสภาวะเป็นด่างก็ทำให้สารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยมัน decompose หรือสลายตัวมันเลยสารตัวนี้จึงไม่ก่อเกิดประโยชน์ใดๆกับร่างกายนะครับจากนั้นขึ้นมานะครับบริษัทของเราเนี่ยนะครับได้ทำการวิจัยตรงนี้ใช้เวลามากกว่าสี่ปีสามารถทำให้เคอร์คูมินอยด์ตัวนี้ละลายน้ำได้ จากสภาพที่ละลายน้ำได้ในในสภาพปกติคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล เราสามารถทำให้สารเคอร์คูมินตัวนี้ละลายน้ำได้ถึงสี่มิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล นั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าสภาวะปกติถึง หนึ่งหมื่น เท่านะครับเนี่ยคือสารเคอร์คูมินอยด์แล้วก็ต่อมาความคงตัวตัวนี้เรามีการทดสอบนะครับด้วยการที่เอามาอบใน autoclave ที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศาปรากฏว่า decompose ของไอสารตัวนี้ลดลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเมื่อเทียบกับสภาวะปกติที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ยการ decompose เนี่ย decompose จึงแทบจะไม่เหลือแต่ก็เรานี่ decompose เล็กน้อยเนื่องจากว่าเราใช้วิธีการทำให้เคอร์คูมินเนี่ยอยู่ในรูปของ micelle นะครับอนูมันจึงเล็กอนูมันเล็กแล้วก็มีการเหมือนกับ encapsulate ไอตัวไอตัวห่อสารสำคัญมันเอาไว้ความคงตัวมันจึงสูงนะครับนี่คือความสำเร็จอีกอันหนึ่งของของของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยเรานะครับจากงานวิจัยดังกล่าวนี่นะครับเราก็ได้นำงานวิจัยเนี่ย มา ร่วมแข่งขันในงาน ทดสอบการแข่งขันที่เป็นการแข่งขันที่ประเทศฮ่องกงในงานชื่อว่า สองพันสิบห้า International Invention Design Competition นะครับจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราเอางานวิจัยเคอร์สารละลายเคอร์ละลายน้ำเคอร์คูมินอยด์เข้าประกวด ผลปรากฏว่าบริษัทของเราประสบความสำเร็จได้รางวัลเหรียญทองกลับมา นอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังได้รางวัลในงานเดียวกันเนี่ยเป็นรางวัลสินค้าที่มีนวัตกรรมอีกหนึ่งรางวัล นะครับจากในงานเดียวกันเนี่ยเวลาไล่เรียงกันเราก็เอางานวิจัยตัวดังกล่าวเนี่ยไปแข่งขันที่ประเทศ ฝรั่งที่ประเทศไต้หวันในงานชื่อว่า International Innovation and Invention Competition ในที่สุดเราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองอีกหนึ่งรางวัลนะครับนี่คือความความสำเร็จอันน่าภูมิใจนะครับของนักวิทยาศาสตร์ไทยและก็สมุนไพรไทยของเรานะครับ